สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับเรามาเรียนรู้มาทำความเข้าใจกันในเรื่องของกฎหมายเลือกตั้งเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับในคลิปนี้ผมได้นำเอาข้อหารือของ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เนี่ยเขาได้ตอบข้อหารือไป เป็นตอบจังหวัดนครปฐมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่มีการอาจจะมีหน่วยงานต่างๆหรือบุคคลใดก็ตามเนี่ยไปติดป้ายนะครับเป็นการติดป้ายขอบคุณผู้บริหารท้องถิ่นนะครับหรือขอบคุณสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในกรณีที่เข้าไปสนับสนุนการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับถือว่า เป็นการเข้าข่ายหาเสียงเลือกตั้งหรือเปล่านะครับ เพื่อที่ท่านผู้บริหารสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ยเราเรียนรู้เอาไว้เราจะได้ไม่ทำผิดกฎหมายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เขามีการตอบข้อหารือในประเด็นนี้นะครับว่าเป็นการไปหาเสียงเลือกตั้งหรือเปล่าแล้วก็อาจจะทำให้สุ่มเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่านะครับถ้าท่านจะลงสมัครรับเลือกตั้งต่อไปเนี่ยคงจะต้องศึกษารายละเอียดในประเด็นนี้เอาไว้นะครับคุณผู้ชม เรามาดูกันนะครับ เรามาดูในเนื้อหากันเลยนะครับคุณผู้ชม เป็นหนังสือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับที่ 12477 ลงวันที่ 30 สิงหาคม 2567 นะครับตอบข้อหารือจังหวัดนครปฐมรายละเอียดเนี่ยนะครับ ก็คือว่า ใน เรื่องนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนครปฐมเขาแจ้งว่าเขาได้รับหนังสือขอหารือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมหารือการปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การติดป้ายขอบคุณหน่วยงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือบุคคลใดก็ตามนะครับที่จะติดป้ายขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือนายก ในที่นี้ก็คือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมนะครับก็คือไปติดป้ายขอบคุณเขานั่นเองนะครับ หรือติดตั้งป้ายขอบคุณสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมเนี่ยได้ให้การ สนับสนุนงบประมาณไปนะครับก็คือ อบจ.นครปฐมให้งบประมาณสนับสนุนไปทำกิจกรรมโครงการต่างๆในพื้นที่ นะครับแต่ว่า หน่วยงานบุคคลกลุ่มบุคคลหน่วยงานเหล่านั้นเขาขึ้นป้ายขอบคุณนายกขอบคุณสมาชิกขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมใน ที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ ในการติดป้ายโครงการในการติดป้ายขอบคุณในพื้นที่เนี่ยในช่วง ใน2ช่วงระยะเวลาจะสามารถทำได้หรือไม่นะ 2 ช่วงระยะเวลาคืออะไรก็คือ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครปฐมเนี่ยเขามีความเห็นเบื้องต้นนะครับในช่วงแรกก็คือช่วงก่อนกำหนด180 วันที่จะครบวาระการดำรงตำแหน่ง ก่อนที่จะครบวาระการดำรงตำแหน่ง180 วันเนี่ยสามารถดำเนินการได้อันนี้เป็นความเห็นของกกต.จังหวัดนครปฐมนะครับว่าก่อนครบวาระดำรงตำแหน่ง180 วันเนี่ยสามารถดำเนินการได้ แต่ว่าถ้าหาก เป็นช่วงระยะเวลาภายใน180 วันก่อนครบวาระดำรงตำแหน่งไม่สามารถทำได้ เพราะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้ที่สมัครนายกและสมาชิกนะครับเพราะนั้น เป็นการเอื้อประโยชน์เหมือนเป็นการหาเสียงให้นั่นเองนะครับจึงหารือว่า กรณีดังกล่าวเนี่ยสามารถดำเนินการได้หรือไม่อย่างไร นะครับก็คือถ้าเป็นก่อน180 วัน ทางกกต.มองว่า สามารถติดตั้งป้ายขอบคุณต่างๆเหล่านี้ได้นะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเป็นกลุ่มองค์กรเป็นกลุ่มบุคคลก็ตามนะครับหรือเป็นบุคคลที่ขึ้นป้ายเนี่ยแต่ถ้าในช่วง180 วันก่อนครบวาระไม่สามารถทำได้เพราะจะเป็นการเอื้อประโยชน์ นะครับสุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายอันนี้เป็นความเห็นของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครปฐมซึ่งเขาได้หารือไปยังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพราะนั้น เราไปดูความเห็นสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาพิจารณาอย่างไร นะครับข้อหนึ่งก็คือ เขาพิจารณาว่า ช่วงก่อนถึงห้วงระยะเวลาตั้งแต่180 วันก่อนวันครบวาระ หรือครบอายุจนถึงวันเลือกตั้งตามมาตรา 64 วงเล็บ 1 แห่งพรบเลือกตั้ง 2562 นะครับ ก็คือก่อนวันที่ 22 มิถุนายน 2567 นั้นเห็นว่าไม่อยู่ในห้วงระยะเวลาการหาเสียงเลือกตั้งอันนี้กกต.กลางเขามีความเห็นอย่างนี้นะครับว่าไม่ได้อยู่ในช่วงหาเสียง ดังนั้นกรณีหน่วยงานและท้องถิ่นจึงสามารถดำเนินการได้ตามหน้าที่และอำนาจและตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับส่วนกรณีที่บุคคลใดๆนั้น ที่เขาดำเนินการไปติดตั้งป้ายเนี่ย ก็ย่อมเป็นไปตามสิทธิและเสรีภาพของบุคคลนั้นที่สามารถกระทำได้แต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย อื่นนะครับเช่นพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพุทธศักราช 2535 เป็นต้นนะก็หมายความว่าการขึ้นป้ายก่อนที่จะมี ห้วงระยะเวลา180 วันเนี่ยสามารถกระทำได้ ถ้าหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของเขาเนี่ยก็สามารถดำเนินการได้นะครับส่วนการที่บุคคล ใดๆ ที่จะไปขึ้นป้ายก็เป็นเสรีภาพสิทธิส่วนบุคคลของเขานะครับ แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเกี่ยวกับเช่นกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็คือต้องดูนะครับว่า ความเหมาะสมการติดตั้งเนี่ยไปผิดกฎหมายตัวนี้หรือเปล่าหรือกฎหมายอื่นๆหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นกกต.เห็นว่า ในช่วงก่อน180วันเนี่ยสามารถกระทำได้ทีนี้เรามาดูในข้อที่2นะครับ ข้อที่2ก็คือช่วงที่อยู่ในห้วงนะ ข้อ1เนี่ยก่อน180วันทีนี้ช่วงที่อยู่ในห้วง180วันก่อนครบวาระหรือครบอายุ ถึงวันเลือกตั้งตามมาตรา64วงเล็บ1แห่งพรบเลือกตั้งเนี่ย ก็คือตั้งแต่วันที่22มิถุนายน67นั้นเนี่ยเขาแยกออกเป็น2กรณีเพราะนั้นในอยู่ห้วงเลือกตั้งเนี่ยมี2กรณีที่เป็นความเห็นนะครับ 2.1 ก็คือว่า กรณีหน่วยงาน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเห็นว่าหากอยู่ในห้วงระยะเวลาหาเสียงเลือกตั้ง ควรขอความร่วมมือมิให้มีการติดตั้งป้ายขอบคุณ เห็นไหมครับ ถ้าอยู่ในห้วง180วันก่อนถึงครบวาระเนี่ย ควรจะขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือมิให้ติดตั้งป้ายขอบคุณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมที่ให้การสนับสนุนงบประมาณโครงการกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ โดยมีภาพถ่ายของผู้สมัคร รับเลือกตั้งรวมถึงผู้ซึ่งประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้ง ที่ยังคงเป็นผู้บริหารท้องถิ่นหรือยังคงเป็นสมาชิกนั้น เนื่องจากอาจจะมีปัญหาว่าเข้าข่ายเป็นการกระทำฝ่าฝืนมาตรา 69 แห่งพระราชบัญญัติเลือกตั้ง 2562 นะครับและแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พ.ศ. 2566 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าในห้วงเลือกตั้งก็ควรจะงดไปนะครับเพราะว่า อาจจะเข้าข่ายได้นะครับว่าเป็นความผิด ตามกฎหมายเลือกตั้งนะครับว่าจะเป็นการหาเสียงเลือกตั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยในการไปมีภาพถ่าย ผู้บริหารสมาชิกอยู่ในป้ายขอบคุณตรงนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นผู้ที่ ลงสมัครหรือ ยังดำรงตำแหน่งอยู่นะครับก็คือยังไม่ครบวาระยังดำรงตำแหน่งอยู่แต่อยู่ในห้วง180วันตรงนี้เนี่ยก็สุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ ความเห็นที่ 2.2 ของกกต.นะครับ กรณีบุคคลใดๆเห็นว่าย่อมเป็นไปตามสิทธิและเสรีภาพของบุคคลนั้น และภายใต้กรอบกฎหมายอื่นเช่นพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดเนี่ย แต่ต้องไม่เป็นการฝ่าฝืนนะครับถ้าเป็นบุคคลนะครับเป็นบุคคลไปขึ้นป้ายเนี่ย เป็นไปตามสิทธิเสรีภาพแต่ว่าต้องเป็นไปใต้กรอบของกฎหมายเช่นพรบรักษาความสะอาด นะครับและก็ต้องไม่ฝ่าฝืนมาตรา 65 แห่งพระราชบัญญัติเลือกตั้งด้วยนะครับ และหากป้ายขอบคุณดังกล่าวเข้าลักษณะนิยามคำว่าการหาเสียงเลือกตั้ง ตรงนี้ต้องระวังนะครับตามข้อ 4 ของระเบียบกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้งและห้าม ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงพ.ศ. 2563 ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2566 ด้วย ก็จะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามมาตรา 71 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว และตามระเบียบข้างต้น ด้วยนะครับรวมถึงอาจจะถือเป็น ทรัพย์สิน ที่บุคคลอื่นได้นำมา ใช้หรือ ยกให้โดยไม่คิดค่าตอบแทนเพราะนั้นก็ต้องนำมารวมเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งด้วยนะครับตามมาตรา 60 วรรค 3 แห่งพระราชบัญญัติฉบับเดียวกันเพราะนั้น กรณี 2.2 เนี่ยเป็นกรณีที่บุคคลอื่นๆนะครับบุคคลธรรมดาก็ได้นะครับขึ้นป้ายขอบคุณแต่ว่า ก็เป็นสิทธิเสรีภาพที่เขาจะขอบคุณองค์กรหน่วยงาน นะครับ สามารถก็ทำได้แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง นะครับทีนี้ถ้ามีลักษณะที่อาจจะเป็นการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยต้องปฏิบัติตาม กฎหมาย นะครับกฎหมายหรือระเบียบของกกต.เกี่ยวกับวิธีการหาเสียงลักษณะต้องห้ามนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับถ้าชัดเจนเป็นลักษณะการ เรื่องของการหาเสียง เลือกตั้งเนี่ย ตรงนี้ถือว่าเป็นทรัพย์ที่บุคคลอื่นนำมาให้กับผู้สมัครนะครับ ต้องนำมาคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งด้วย นะครับนี่คือข้อหารือนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับเป็นการสุ่มเสี่ยงนะครับในห้วงระยะเวลาเนี่ย ถ้าก่อนห้วงระยะเวลาเนี่ย ก็ถือว่ายังไม่ใช่ช่วงของการที่จะอยู่ใน180วันที่จะ พ้นจากตำแหน่งในช่วงการเลือกตั้งตรงนี้ก็สามารถกระทำได้แต่ว่าถ้าในห้วงนะครับในห้วง180วันเนี่ยข้อแนะนำก็คือ ไม่น่าจะทำนะครับไม่น่าจะขึ้นป้ายขอบคุณอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะว่าสุ่มเสี่ยงเพราะมีข้อกฎหมายมี ข้อห้ามหลายๆประเด็นที่เราอาจจะพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมไม่อยาก พลาดนะครับในการที่จะไปทำผิด กฎหมายเลือกตั้งหรือดูแล้วน่าจะสุ่มเสี่ยงใน180วันนะครับในห้วง180วันที่จะครบวาระเนี่ยก็ไม่ควรไปขึ้นป้ายต่างๆนะครับป้ายขอบคุณหน่วยงานป้ายขอบคุณท่านนายกป้ายขอบคุณท่านสมาชิกเพราะอาจจะไปสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายเลือกตั้งได้นะครับ